วันนี้นะคะก็มีในเรื่องของ ห้า ขั้นของความสำเร็จนะคะ มาแบ่งปันกันซึ่งนะคะครูเป็นคนหนึ่งที่ใช้ ห้า ขั้นนี้ทุกวัน ขั้นตอนแรกนั่นก็คือเป็นเรื่องของนะคะเรียกว่ายิ้มนะคะคิดถึงแต่สิ่งดีๆนะนึกถึงแต่สิ่งดีๆนึกถึงคนดีๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเริ่มดึงดูดกันเข้ามาทำให้เรานั้นนะเมื่อไรก็ตามที่คิดดีพูดดีทำดีนะคะและเป็นคนที่อารมณ์ดีอยู่บ่อยๆเราก็จะได้รับนะในสิ่งที่ดีๆกลับเข้ามานั่นเองนะคะอันที่สองนะเราอยากประสบความสำเร็จต้องเขียนเป้าหมายนะและลงมือทำนะลงมือทำทุกวันด้วยนะคะ และพัฒนาตัวเองด้วยนะคะในทุกๆวันที่เราลงมือทำนั้นนะคะเพื่อให้เรานั้นนะก้าวสู่ความสำเร็จนั่นเองส่วนข้อที่สามนะคะเป็นในเรื่องของวันนี้เนี่ยเราต้องเก็บนะเก็บอะไรนะหาเก่งนะหาเงินเก่งเก็บเงินเก่งและนะมีส่วนหนึ่งเอาไว้ทำบุญด้วยนะคะอย่าลืมนะคะวันนี้ถ้าคุณหาเงินไม่เก่งนะใช้เงินเก่งเนี่ยแน่นอนละนะก็ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะข้อนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญและข้อที่สี่เป็นในเรื่องของการศึกษาค่ะศึกษาจากคนที่เขาทำสำเร็จนะคะวันนี้คุณมีใครเป็นไอดอลหรือเปล่าคะเหมือนอย่างที่นะคะครูเองก็จะมีไอดอลของครูนะคะเป็นอาจารย์ของอาจารย์นั่นคืออาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อไหร่ก็ตามเรามีใครให้เป็นไอดอลนะคะหมายความว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เรานั้นได้ลุกขึ้นมาทำเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะให้กลายเป็นคนสำเร็จนะคะได้อย่างง่ายดายนั่นเองเพราะต้องมีแรงบันดาลใจนะคะส่วนข้อที่ห้าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะในการพัฒนาหรือปรับปรุงนะคะวิธีคิดวิธีพูดนะและทำทุกวันค่ะสิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะห้าข้อนี้บอกเลยนะคะว่าสำคัญมากนี่คือห้าขั้นความสำเร็จนะที่ครูเป็นคนหนึ่งที่ลงมือทำทุกวันเลยนำสิ่งนี้มาแบ่งปันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะคะลองเอาไปปรับเปลี่ยนใช้กับชีวิตดูนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วนะทุกความสำเร็จนั้นมันมักจะมีขั้นตอนเสมอนะคะไม่มีอะไรที่ทำสเปะสปะนะคะหรือไม่มีทิศทางนะเราก็จะลังเลสงสัยแล้วก็ไปไม่ถูกทางนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ครูนำมาแบ่งปันนะคะ และเชื่อว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนครูเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะฝากติดตามเพจครูอสังหากันด้วยนะคะในเรื่องของอสังหาวันนี้ท่านใดที่สนใจอยากเรียนรู้ไปติดตามครูได้ที่เพจนี้นะคะและในทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube หรือว่าจะเป็น Instagram นะคะและวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องการลงทุนนะคะไปติดตามครูได้นะคะครูมีให้บริการเยอะแยะมากมายเลยนะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านแล้วคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ